สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ mameaw นะคะ ที่ราชพฤกษ์พีคาคาเซ็นเตอร์เช่นเคยค่ะ วันนี้เหมียวจะพาไปดูกระบะนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ อี ค่ะ เป็น Prerunner นะคะ เป็นตัว Smart Cab ค่ะ แคปเปิดได้นะคะ ตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็น Minor Change แล้ว คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ ดู แข็งแกร่งดุดันมากๆเลย แล้วก็ดูเท่ดูสปอร์ตไปในตัวนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานขนของนะคะ หรือว่าจะเอาไปแต่งเพิ่มเติมไปซิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หล่อสุดๆไปเลยนะคะกับคันนี้ค่ะ Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุด สี่ อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ อยากให้ลูกค้านะคะเข้ามาชมใกล้ๆค่ะ เป็นรถสมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ จากแบรนด์ Toyota ค่ะ คันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ หรือแม้กระทั่งว่าไฟตัดหมอกก็ปรับโฉมใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ค่ะ เป็นตัวยกสูงนะคะ เป็นกระบะแคปทรงพลังอีกหนึ่งรุ่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ดูแข็งแกร่งดุดันทรงพลังค่ะ ด้วยกระจังหน้าและกันชนหน้าที่สอดประสานกับไฟหน้าอย่างลงตัว ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีระบบปรับสูงต่ำและระบบปิดเปิดอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม เพิ่มความปลอดภัยด้วย ไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี หรือที่เรียกกันว่า Daytime Running Light นั่นเองค่ะ มุมมองด้านข้างนะคะ จะเห็นว่ากระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เลย แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้าค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับบันไดสีดำนะคะทำให้ขึ้นลงสะดวก แล้วก็ในคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับยางใหม่สี่เส้นขนาด สองหกห้าทับหกห้า นะคะ ขนาดล้อที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะคะ ในคันนี้นะคะ ก็จะมีกรอบสีดำมาให้นะคะทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตกแต่งตรงนี้ด้วยนะคะ ด้วยสีดำเช่นเดียวกันค่ะ มือจับฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะคะ รับกันกับ กันชนท้ายที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันทำให้ตัดกับสีรถนะคะ แล้วก็ดูเข้ากันกับโลโก้ต่างๆ ที่ติดอยู่ท้ายรถที่เป็นโครเมียมด้วยค่ะ ด้วยความที่เจ้าตัวนี้เป็นแบบ Smart Cab นะคะ เปิด cab ได้นะคะ ก็ทำให้ห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ก็หรูหรานะคะ ตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะคะ วัสดุเบาะเป็นเบาะผ้านะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนังค่ะ มีมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย ซึ่งทำให้การขับขี่นะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยที่ ผู้ขับขี่นะคะ ไม่ต้องยกมือจากพวงมาลัยก็สามารถรับโทรศัพท์ได้เลย เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะคะ เพิ่มเติมคันนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ อันนี้จะติดเป็นจอให้เป็นจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า Apple CarPlay นะคะ ก็เชื่อมต่อได้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นรถปิกอัพที่ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ นอกจากรุ่นนี้จะปรับโฉมทำให้ดูแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็พิเศษ มีของแถมต่างๆมากมายนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมจากตัวเดิมที่มีมากับโรงงานนะคะ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็ในส่วนของ Toyota นะคะ ความ ระบบความปลอดภัยของเขาก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ บี เอส นะคะ ก็คือป้องกันการล้อล็อกอัตโนมัติเวลาที่เราเหยียบเบรกกระทันหัน หรือแม้กระทั่งระบบป้องกันการลื่นไถลเวลาเข้าโค้งนะคะ ช่วยเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะคะ ออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในตัวเจ้า Revo คันนี้สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Pre-Runner นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ หากคนไหนนะคะที่อยากสนใจอยากดูรถจริงนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ราชพฤกษ์พีคาค่ะ เข้ามาดูได้ทุกวันนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันเลยกับ mameaw ตรงนี้นะคะ อยากรู้ว่า เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สามารถติดต่อตามไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเหมียวต้องไปแล้วนะ แดดร้อนมากๆนะคะ แต่ก็อยากรีวิวให้ลูกค้าดู ส่วนคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย